สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเต้ยมิตซูนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา เปลี่ยนหรือว่าถอดหลอดไฟส่องป้ายทะเบียนของรถยนต์ Mitsubishi Attrage กันนะครับ เพราะว่ามี2คอมเมนต์และถามเข้ามาว่า สอนเปลี่ยน ไฟส่องป้ายทะเบียน Attrage หน่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันว่าถอดยังไงนะครับ ว่าต้องถอดป้ายทะเบียนไหมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเป็น Attrage นะตัวนี้เป็นตัวปัจจุบันนะครับขั้นตอนแรกเลยคือก่อนที่เราจะเปลี่ยนไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ยไฟส่องป้ายมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะอยู่ตรงนี้นะ สองจุดนะ แล้วก็ แล้วรถทั่วไปเขาจะมีป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องถอดป้ายก็ได้นะครับ เพราะว่า รถ Attrage เขามีฝาโป่งท้ายแบบนี้นะ ถ้าเป็นมิราจเนี่ย ไฟส่องป้ายทะเบียนเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมไฟส่องป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้ เราจึงจำเป็นต้องถอดป้ายออกนะครับจะเป็นมิราจนะ แต่ถ้าเป็น Attrage เราก็ไม่ต้องถอดก็ได้ครับเราก็เปิดฝาท้ายขึ้นมาแบบนี้ พอเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็แหงนหน้าขึ้นมาบนฝาท้ายนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่า เขาจะมีนี่ไง เป็น ปลั๊กไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ สองด้านเลยนะ นี่นะ เราก็สามารถถอดออกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องถอดป้ายทะเบียนนะครับ ถ้าเป็น รุ่นไหนที่เขามี ฝาปิด นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นเก่าๆเขามีฝาปิดไหมนะ แต่ว่ารุ่นปัจจุบันเขาไม่ได้มี แบบว่าพรมปิดตรงนี้เราก็ไม่ต้องถอดพรมออกมา พอเราเปิดฝาขึ้นมาเราก็เห็นได้เลย แล้วก็หมุนออกได้เลยครับทวนเข็มนาฬิกานะ เวลาเราหมุนออก หมุนลงแบบนี้ นี่ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ดึงหลอดออกแล้วก็เอาหลอดใหม่เสียบเข้าไปได้เลยแต่เวลาใส่แล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ นะ นี่นะใส่ไปปุ๊บแล้วก็หมุนขึ้น ให้มันล็อกกึ๊บนี่ มันจะมีเสียงล็อกกึ๊บ ส่วนฝั่งซ้ายก็ หมุนขึ้นอย่างนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็หมุนขึ้นนะหมุนขึ้นไป คือง่ายๆหมุนเหมือนเกลียว หมุนเหมือนเกลียว สกรูทั่วไปนะครับผมดึงหลอดไฟออกแล้วเราก็ เสียบหลอดไฟใหม่เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็หมุนลง นี่ ฝั่งขวาหมุนลงนะครับ ฝั่งขวาหมุนลงนะ ส่วนฝั่งซ้ายก็หมุนขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็น Attrage เนี่ยจะถอดง่ายนะครับ ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเพราะว่า ข้างบนเขาไม่ได้มีอะไรปิดนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เปลี่ยนหลอดไฟส่องป้ายทะเบียนของรถยนต์ Mitsubishi Attrage นะครับผมเปลี่ยนง่ายๆนะ ก็ประมาณนี้ โอเคครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ